มาแล้วนะครับแต้มแรกเราปลาแดงเจ้าพระยาโอ้โหไซส์ดีเลย ไม่อยู่ นั่นไงปรากฏไซส์ดี มาอีกหนึ่งนะครับ กัดกระดี่ใหญ่นะครับโรยติดพื้นเลย โดน กัดช่วงโรย เรายก คอยกแล้วปล่อยโรยครับ คอยก แล้วก็ปล่อยโรย ร่องน้ำลึกมากร่องนี้ พอดีเพิ่ง หาร่องน้ำเจอนะครับ เดี๋ยวรอเปิดตัวน่าจะช่วงน้ำลงอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวใหญ่ประมาณสิบห้ากรัมนะครับ ตอนนี้กำลังไล่เทสอยู่ ตีเป็นห่วงสองนะครับ ยกแล้วปล่อยเลย กระดี่ตัวเล็ก ลงไม่ทันครับน้ำแรงมากในร่อง ปิวไปหน่อย เพิ่งได้ตัวใหญ่มาเจอร่องเลยทีนี้ และตัวใหญ่มีตัวเดียวด้วย <laughs> ประเด็น มีสีเดียวด้วย <coughs> ไปกัดสีนี้ก็ไม่รู้จะไปกัดสีไหนแล้วล่ะเพราะมีแค่ตัวเดียว เดี๋ยวลองไล่ตีดูครับเพื่อจะโดนในตัวสองตัว ลอยครับโดนแล้วนะครับปลาแดงน่าจะปลาแดง กัดกระดี่ใหญ่ไม่ได้เปิดกล้องเฮ้ยดูปรากฏไหม โหปรากฏ อะไรเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยปลาแดงใหญ่ เรียบร้อยครับกัดกระดี่ใหญ่ กว่าจะหากันเจอนะครับ กัด Olefish ตัวใหญ่นะครับเหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ครับ ใส่เต็มที่ เพิ่งเจอร่องนะครับ ฝากไปด้วยครับ Olefish มาแล้วนะครับ แต้มแรกเราปลาแดงเจ้าพระยาโอ้โหไซส์ดีเลย ไซส์นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเจ้าพระยาตอนนี้ โดน Olefish สิบกรัมนะครับ เงินดำสีลูกปลาตัวใหญ่กระดี่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวโอ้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 สะบัดแรง ฝากไว้ด้วยครับ Olefish สิบ ตัวนี้น่าจะออก ช่วงน้ำลง นะครับ จะออกสิบห้ากรัมอยู่ครับ นี่ครับ ฝากไว้ด้วยครับ ตอนนี้กำลังไล่ test อยู่นะครับ ปลาแดงไซส์ดีๆนะครับ เดี๋ยวตามดูกันต่อว่าจะโดนอีกไหมนะครับ ไม่อยู่ โอ้มันตกบอกเลยมันตกเจอร่องแล้ว เฮ้ยปลาแดงปลาแดงอันเนี้ยใช่เลย จับร่องได้แล้วมันตกมาสองสามทีอะตรงนี้ ไม่ติดครับ โดนปลาอะไรไม่รู้ โอ้โหปึ่งเลยอะน่าจะปลากด โอ้โหหมุนมาหน้าทิ่มเลย ให้ปลากดไซส์ดี หรือปลาแดงไซส์ดีวะเนี่ย นั่นไงปลากดไซส์ดี มาอีกหนึ่งนะครับ โอ้โห ไซส์โคตรดีเปิดกล้องไม่กัดปิดกล้องปุ๊บกัดเลย กดแม่น้ำไปไง ดูไซส์ดิ อ้วนตบ หมายหนึ่งแต้มนะครับปลากดแม่น้ำ Olefish ตัวใหญ่เหมือนเดิมครับสีเดิมตัวเดิม เพราะมีตัวเดียว <laughs> เอามา test อยู่นะครับโอ้โหตัวนี้อ้วนตบเลยขอไปแกงหน่อยนะครับ